นี่นะครับตอนนี้เราก็มาถึง เซเว่นอีเลฟเว่นแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนี่นะครับที่เราซื้อก็มีตัวนี้นะครับติ๊บ แล้วก็ ปลากระป๋องเนี่ยนะครับถามพนักงานแล้วเขาบอกว่าซื้อได้ทุกอย่างนะครับยกเว้นเหล้ากับบุหรี่โอเคเดี๋ยวเราไปชำระเงินกัน เราขออัดหน้าจอแป๊บหนึ่งนะก่อนที่เราจะไปชำระเงินตอนนี้เราเลือกสินค้าแล้วกดเข้าไปที่ แอป เซเว่น เดี๋ยววันนี้จะทำให้ดูทั้งสองอันเลยนะครับทั้งชำระผ่านแอปพลิเคชันเซเว่นแล้วก็บัตรประชาชนชำระด้วยนะ กดเข้าไปที่ ดูคะแนนก่อนนะครับที่แรกไปเช็คดู ตอนนี้มีอยู่ เจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบเก้า คะแนนนะครับเราใช้ตัวนี้ในการใช้แทนเงินสดเนาะทีนี้เราก็ กดหน้าหลักใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็กดไปที่บาร์โค้ดเพื่อชำระเงิน บาร์โค้ดตัวนี้จะมีหน้าที่จะมีเวลานะครับสิบห้านาทีโอเคไปชำระด้วย แอปพลิเคชันนะครับผ่านบาร์โค้ดก่อนอันดับแรกแล้วหลังจากนั้นจะใช้บัตรประชาชนในการชำระให้ดูนะครับครับ จ่ายเงินด้วยครับ
ทั้งหมดหนึ่งร้อยบาท
ผมขอลองใช้ จ่ายผ่านแอปอันหนึ่งนะครับแล้วก็ชำระ ใช้บัตรประชาชนด้วยอันหนึ่ง อันนี้ผ่านแอปก่อนอันนี้ผ่านแอปอันแรกนะครับ
จ้ะ
เดี๋ยวปลากระป๋องจะใช้เป็นบัตรประชาชน
สแกนเลยค่ะ
สแกนตัวนี้ได้เลย
ใช่
โอ้นี่ได้เลยสำเร็จเลย
เรียบร้อยค่ะอันนี้เว็บไหมคะ
อ่าไม่ต้องเวฟครับ
อันนี้นะ
อันนี้ลองจ่ายด้วยบัตรประชาชน
เสียบบัตรค่ะ
แป๊บนึง เสียบเครื่องนี้เลยเนาะ
จ้ะ
ไม่ต้องใช้แอปก็ได้
บัตรออกค่ะ
โอ้มันขึ้นมาเลยขึ้นชื่อผมมาเลยนะ แล้วก็บอก
ไม่สามารถใช้คูปองได้เกินจำนวนที่ กำหนดเชอรี่อ๋อ อันนี้มันแค่หนึ่งบาทพี่ เขามีเขามีไว้อยู่แล้ว
อืม
ค่ะ อ่ะ อันนี้แค่บาทเดียวนะคะ แต่ว่า
อ่า อันนี้แลกซื้อเหรอ
ไม่ไม่มันเป็น point อยู่ในโทรศัพท์ในแอปมันมีบอก ว่ามันซื้อในราคาหนึ่งบาท
อืม
แต่ว่าไม่สามารถใช้เป็น ALLmember จ่ายได้ คือจ่ายเงินสดหนึ่งบาท
อ๋อ หมายถึงว่าเฉพาะตัวนี้เหรอ
เฉพาะอันนี้ เพราะว่ามันมีมันมีแลกอยู่แล้วในในออมมันนี่เรา
อ๋อ
มันจะขึ้นให้อันไหนที่มันได้มันก็จะขึ้นให้
งั้นเดี๋ยวผมไปเอาอย่างอื่นได้ใช่ไหมที่ที่ไม่ใช่ตัวเนี้ยแต่อันนี้จ่ายไปหนึ่งบาท
ได้
โอเค อืม อะไรก็ได้ที่ไม่
แต่อันนี้ค่ะแต่อันนี้ต้องจ่ายเงินสดนะคะหนึ่งบาท
ครับ อันนี้จ่ายเป็นเงินสดส่วนอันนี้จะจ่ายเป็นแต้ม
จ้ะ ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวชำระอันนี้ก่อนเพราะว่ามันกดไม่ได้ไปแล้ว
หนึ่งบาทก่อน มันเป็นแลกซื้อมั้ง
มันเป็นเราสะสมคะแนนครบหรือเปล่าประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ เป็นโปรโมชั่นนะ
ใช่มันเป็นโปรโมชั่นที่แบบ อ๋อลูกค้าไปเสร็จอิเล็กทรอนิกส์นะคะ
ครับ ทีนี้จะเป็นอันนี้ ใช้แต้มแต่ใช้ผ่านบัตรประชาชน
เสียบเลยจ้ะ
เสียบเข้าไปไหม
บัตรออกค่ะ
บัตรออกจะบอกเลยสิบบาทชื่อของเราก็โผล่ขึ้นมาเลย
เรียบร้อยค่ะ
โอเค
แต่ของลูกค้าไม่มีใบเสร็จนะ
ครับ เป็นใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์ครับขอบคุณครับ
อิเล็กทรอนิกส์ เรียบร้อยค่ะ
ครับ เรียบร้อย